สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมวันละสองรอบนะครับรอบเช้า เก้าโมงครึ่งหลุดนะครับรอบเช้านะ ให้หกกับเจ็ดมาสามเก้ากับสองสี่นะครับสามเก้า สองสี่ให้หกกับเจ็ดนะครับอืม เออ เหนื่อยเนาะเวลารอบไหนไม่เข้าจะเหนื่อยจะท้อกลัวสมาชิก ไม่ได้คืนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับรอบบ่ายเราก็เอากันต่อนะขอให้มาขอให้มาบนมาล่างเลยนะครับขอให้เด้งๆสามตัวแตกด้วยนะครับประมาณนี้นะรอบบ่ายนะเป็นเลิกยามงามยามดีนะครับขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทดแทนช่วงบ่ายกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างรอบนี้นะครับ มาชมกันเลยครับ นิเคอิบ่ายวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สามนะขอเน้นที่สองกับสามนะครับสอง สามเน้นคู่กับห้ากับหกนะอ่ามาดูที่ขานี่ เอา ก็ให้ไปแล้วไง อืมเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ มีปรับไหมไม่มีหรอก ปรับ มีแต่เจ๊งบอง อ่ากินเช้ากินบ่ายเดี๋ยวสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับอ่า อ่าครับอ่ะแล้วก็ไปต่อนะครับเราไปต่อนะครับ สองสองห้าสองหกนะครับ สองห้าสองหกนะครับ สองเจ็ดอ่าเว้นวรรคหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัวรอง สองเจ็ดสองแปดนะครับอืม สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดข้างหลังเป็นตัวรองนะครับข้างหน้าเป็นตัวเด่นนะอ่าครับ เด่นนะครับหนึ่งสองสามนะขอเน้นที่ สองกับสามนะครับขอฟันที่สามแล้วกันนะครับนี่ สามทั้งแถบนะครับส่วนห้ากับหกก็เด่นนะครับเนี่ยห้ากับหกอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ห้ากับหกอยู่ข้างหน้านี้นะครับส่วนข้างล่างนี่ชุดวินนะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่สามเป็นหลักนะครับอืมครับ ตามนี้เลยนะครับสามนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับตามนี้เลยครับขอให้ทุกท่านได้คืนนะอ่าได้คืนนะครับโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับสองกับสามหนึ่งใครชอบหนึ่งก็จัดไปนะครับรูดหนึ่งเลยก็ได้นะครับ อืมตัดสินใจนะครับแต่อาจารย์ตัดสินใจที่สามนะอืมสามหกระหว่างมันมา มาแปลกๆล่ะ มาแปลกๆก็คือสองสามสามสองสามหนึ่งหนึ่งสามอะไรเงี้ยคือกินตับกันเอง สามสามอะไรเงี้ยเราบ่ายจะเบิ้ลหรือเปล่า สองกับสามหกกับเจ็ดเอ รอบบ่าย รอบบ่ายติดเบิ้ลไว้ด้วยนะ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามนะครับอืมเพราะว่าเลขมันมาคู่กันเลยเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามอืมโจทย์อะโจทย์มันมาคู่กันหกกับเจ็ดสองกับสาม กับเก้านะครับประมาณนี้นะครับ ติดเบิ้ลไว้นิดๆนะครับกัน อืมครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ มาบนมาล่างนะครับรอบบ่ายเนาะขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับอ่า